นอนไม่หลับเพราะคิดไม่จบ เพราะหลายคนก็ไม่เคยคิดจะจบอะไร เรื่องผ่านไปตั้งนานก็ยังอุตส่าห์เก็บไว้ แล้วก็ยังเอามาคิดแบบทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่จบเสียที ถ้าคนไม่เคยฝึกจบใจ เหมือนกับหยิบของมาแล้วจบหัวจบเกล้า ของนี้เป็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอจบแล้วจากความเป็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจบแล้ว ไม่เอากรงมาขังใจอีกแล้ว ขอจบจากสิ่งที่ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นของข้าพเจ้า เมื่อหลายคนไม่เคยคิดจะจบอะไร ไม่เคยจบหัวที่จะให้อะไรใคร สุดท้ายเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะคิดไม่จบซ้ำๆวนๆอยู่แบบนั้นจริงๆ ทำใจให้เกิดความเข้าใจ ว่าอะไรมันก็ไม่ได้เป็นของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เคยขัดใจกับใคร ไม่สบายใจด้วยเรื่องอะไร ก็จบหัวจบเกล้ายกให้เขาไป เวลาของเรามีไม่มากพอนะโยม ที่จะเก็บเรื่องอะไรมากมาย มาคิดซ้ำๆวนๆจนกลายเป็นคนที่ไม่ได้พัฒนา มาเดินตามรอยพระพุทธเจ้ากันเถอะ พระพุทธเจ้าฝึกปล่อยมามากภพมากชาติเหลือเกิน จนสุดท้ายการฝึกของพระองค์มีมากพอ จนสามารถชนะใจตัวเองได้อย่างสิ้นเชิง และสิ้นกิเลสดับทุกข์ทั้งปวง หยุดการเวียนว่ายตายเกิดเสียแล้ว จบนะโยมนะ จบได้ก็จบเลย ถ้าไม่จบ มันก็ยังวนๆไม่จบแบบนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่จบไม่สิ้นเสียที จบได้จบเลย เจริญพรเป็นกำลังใจ